ตัวเลือกสุดเซอร์ไพรส์สื่อแฉหงส์ติดต่อเอเจนต์กุนซือใหม่แล้วในครั้งนี้ บ่งบอกชัดเจนผู้เชี่ยวชาญดังเผยสองสิ่งที่เห็นจากทางด้านของคล็อปหลังลา Liverpool จบซีซั่นนี้ เอาละยังไงงานนี้สัมภาษณ์เฟอร์จิล ฟานไดค์มาทำให้ฤดูกาลที่เหลืออยู่นั้นเป็นฤดูกาลสุดพิเศษกันเถอะนะ อดีตแข้งชี้ชัดสองสตาร์ Liverpool ที่อนาคตสั่นคลอนหลังเจอร์เก้นคล็อปลาทีม
I wanna take you to a place not very far from here.
ก่อนที่จะรับฟังข่าว Liverpool แฟนๆช่วยกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe กับผมกันด้วยนะครับเดี๋ยวผมจะเอาข่าว Liverpool นั้นมาเสิร์ฟให้ถึงเตียงนอนกันเลยทีเดียว เอาละยังไงงานนี้ทาง The Atlantic ระบุเลยว่า Liverpool เริ่มต้นมองหานายใหญ่คนใหม่แล้วโดยติดต่อไปหาเอเจนต์ของผู้จัดการทีมหลายรายโดยมีหนึ่งในรายที่น่าจะเป็นชื่อโผล่มาแบบน่าเซอร์ไพรส์ซึ่ง Liverpool ถึงคราวที่ต้องมองหาผู้จัดการทีมคนใหม่อีกรอบนะฮะหลังที่ทางด้านของเจอร์เก้นคล็อปประกาศข่าวช็อกขอจะลาออกจากทางจบซีซั่นนี้โดยเจ้าตัวนั้นปูดนะว่าแจ้งกับสโมสรตั้งแต่ช่วงเดือนพฤศจิกายนแล้วต่อกรณีดังกล่าวตัวเลือกนายใหญ่หงแดงคนต่อไปมีการคาดการณ์กันว่าชาบีออรันโซโค้ชทีมไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นเป็นตัวชื่อที่นอนมาเลยนะฮะสำหรับการย้ายมานั่งเก้าอี้แทนที่คล็อปในช่วงซีซั่นหน้าขณะนั้นก็ดี The Atlantic เปิดเผยเมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด มกราคมว่านอกเหนือจากทางกุนซือชาวสเปนิชแล้วหงแดงเดือนหน้าเนี่ยทาบทามเอเจนต์ของผู้จัดการทีมในพรีเมียร์ลีกอีกสามรายโดยมีชื่อที่น่าประหลาดใจติดโผมาในครั้งนี้ด้วยซึ่งเจ้าตัวเองนั้นก็กล่าวระบุเลยนะว่าทีมจากทางแอนฟิลด์ให้ความสนใจนะฮะทั้งโรเบโตเดแชบี้ ขุนซือทางด้านของไบรตันและก็อังเก้ปอสเซโกกูนายใหญ่สเปอร์ตลอดจนโทมัสแฟรงค์ผู้จัดการทีมเบรนฟอร์ดนอกจากนี้สื่อเจ้าดังกล่าวเสริมนะว่า Liverpool ติดต่อไปหายูเลียนนาเกลมันกุนซือใหญ่ทีมชาติเยอรมันเช่นกันด้วยหวังว่าอาจจะได้พาเขาเข้ามารับงานต่อจากทางด้านของเจเกนคอฟหลังจบศึกยูโร สองพันยี่สิบสี่ ส่วนด้านคล็อปเองยืนยันว่าแม้ว่าจะวางรากฐานให้กับสโมสรเอาไว้เป็นอย่างดีแต่เขาจะไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องในการตัดสินใจในการแต่งตั้งผู้จัดการคนใหม่ของทีมสโมสรหรอกนะไม่ไม่ไม่ทำไมต้องเป็นผมด้วยล่ะสุดท้ายแล้วที่พวกคุณต้องการคือคำแนะนำจากทางคนแก่ผมจะไม่ทำอย่างนั้นหรอกนะผมมีความคิดเห็นแต่ว่าคุณคงไม่เชื่อนะว่าผมจะไม่พูดอะไรและผมไม่ได้มีปัญหากับสิ่งสิ่งนี้ผมขออวยพรกับสโมสรและตอนนี้ผมยังอยู่ที่นี่เพื่อช่วยให้พวกเขาพาความประสบความสำเร็จได้อย่างดีที่สุดในครั้งนี้นั่นเองนะ เอาแล้วยังไงบ่งบอกชัดเจนนะผู้เชี่ยวชาญคนดังออกมาเปิดเผยสองสิ่งที่เห็นจากทางด้านของเจเกนคอฟกุนซือเลือดเบียร์ที่จะอำลาแม่ทัพ Liverpool จบซีซั่นนี้โดยทางคาเรนสแตนตันนะครับผู้เชี่ยวชาญคนดังสัมภาษณ์กายออกมาเผยสองสิ่งที่เห็นจากทางด้านของเจเกนคอฟผู้จัดการทีมชาวเยอรมนีที่จะอำลาตำแหน่งทางการกุนซือของแดน Liverpool หลังจบฤดูกาล สองพันยี่สิบสาม นี้ต้องย้อนกลับไปในช่วงประมาณราวเย็นวันก่อนที่ผ่านมาตามเวลาของประเทศไทยเจเกนคอฟได้แจ้งข่าวร้ายชนิดที่ช็อกแฟนบอลของแดน Liverpool ไปทั่วทั้งโลกใบนี้จากการแถลงการผ่านเว็บไซต์อย่างเป็นทางการของสโมสรด้วยใจความสำคัญที่ว่าจะลงจากตำแหน่งหลังจบฤดูกาลนี้ล่าสุดนั้น ดาเรนสแตนตันออกมากล่าวเลยนะว่าทางจ็อกเจเกนคอฟเนี่ยดูเหมือนคนที่เหนื่อยมากๆเลยนะและก็ดูเหมือนคนที่อ่อนแรงที่สุดเลยสังเกตได้จากน้ำเสียงที่เขาพูดและก็ภาษากายที่เขาแสดงออกมาระหว่างการแถลงการมันไม่ใช่แค่ความอ่อนแอทางด้านร่างกายเพียงอย่างเดียวแต่มันยังรวมไปถึงจิตใจด้วยมันไม่ใช่ผลกระทบที่มาจากทางภายนอกหรือความกดดันแต่มันมาจากตัวของเขาเองทั้งสิ้นดังนั้นสิ่งที่เขาบอกมันคือความจริงในครั้งนี้ เอาละยังไงงานนี้ทางเฟอร์จิลฟันไดเชื่อได้เลยว่าการข่าวการอลาออกจากทาง Liverpool เมื่อสิ้นสุดฤดูกาลนี้ของทางเจเกนคอฟจะไปเพิ่มความมุ่งมั่นตั้งใจที่สูงอยู่แล้วและของทีมขึ้นไปอีกเพื่อจะนำไปสู่การคว้าถ้วยรางวัลมันถูกประกาศในวันศุกร์ที่ผ่านมาบอกว่าครอปเนี่ยตัดสินใจที่จะออกจากตำแหน่งผู้จัดการทีม Liverpool หลังสิ้นสุดการแข่งขันในปัจจุบันนี้ส่วนฟันไดได้อธิบายถึงอารมณ์ความรู้สึกของเขาเมื่อเขาและก็ทีมได้รับแจ้งข่าวที่ แอคซ่า Training Center และนักเตะหมายเลขสี่ยังได้เน้นย้ำถึงคำมั่นของเจ้านายที่ว่าความมุ่งมั่นทั้งหมดควรจะพุ่งไปที่การไล่ล่าเกียรติยศในฤดูกาล สองพันยี่สิบสาม โดยเริ่มจากเกม Emirates เอฟ เอ Cup ที่จะพบกับทางด้านของ Norwich City ในวันอาทิตย์ที่ถึงนี้โดยนี่คือบทสัมภาษณ์นะผมก็มีคำถามแรกนะฮะเฟอร์จิลชัดเจนแล้วนะว่าผู้จัดการทีมได้ประกาศว่าเขาจะออกจากสโมสรสิ้นสุดฤดูกาลนี้ปฏิกิริยานี้มีผลต่อคุณอย่างไรบ้างโดยทางฟันไดก็บอกว่ามันยากที่จะรับได้เพราะผู้จัดการทีมมีความหมายอย่างมากต่อเราต่อผมต่อสโมสรต่อทั้งพรีเมียร์ลีกเลยก็ว่าได้ผมคิดว่านะแต่ว่าเขาก็ตัดสินใจแล้วเพื่อตัวของเขาเองและครอบครัวของเขามันจะเป็นเรื่องที่ยากเสมอและมันจะเป็นเช่นนั้นอย่างแน่นอน คำถามต่อมากับการเป็นช่วงเวลาที่ส่วนตัวหรือกับเจ้านายและสำหรับธรรมดานักเตะแต่มันมีรายละเอียดเล็กน้อยที่คุณสามารถแบ่งปันได้ไหมว่าเขาบอกบรรดานักเตะอย่างไรกันบ้างและปฏิกิริยามันจะเป็นยังไงโดยทางทางฟันไดก็ได้บอกว่าใช่แล้วเขาบอกว่าพวกเราเป็นการส่วนตัวอย่างแน่นอนและพวกเราทั้งหมดก็อยู่ด้วยกันอย่างที่ผมพูดไปมันเป็นเรื่องยากที่จะรับได้แต่ความคิดของเรานั้นคือมุ่งมั่นไปที่งานเรามีเป้าหมายมากมายที่ยังประสบความสำเร็จได้ในปีนี้และจะทำทำไมเราถึงไม่จบฤดูกาลในระดับที่สูงไปด้วยการเฉลิมฉลองเพื่อเจ้านายด้วยล่ะในครั้งนี้ คำถามต่อมา ผู้จัดการทีมกระตือรือร้นอย่างมากในการให้สัมภาษณ์ของเขาเพื่อจะเน้นย้ำว่ามันเป็นงานตามปกติคุณจะทำให้แน่ใจได้อย่างไรกับสิ่งสิ่งนั้นที่จะเกิดขึ้นคุณเห็นสื่อในตอนนี้มันคือทุกที่คุณจะทำอย่างไรเพื่อให้แน่ใจได้ว่ามันจะไม่มีสิ่งใดมารบกวนสมาธิ ฟันไดก็ตอบว่าผมคิดว่าอย่างที่เราพยายามจัดการเสียงรบกวนภายนอกอยู่เสมอมาแน่นอนว่ามันเป็นเรื่องที่ใหญ่มากเลยนะเป็นข่าวใหญ่ในโลกฟุตบอลสำหรับเรามันยังคงเป็นวันที่ดีที่สำคัญเป็นอย่างมากแต่เราเองนั้นก็มีเป้าหมายที่ยิ่งใหญ่ในปีนี้และเจ้านายก็ได้เน้นย้ำอย่างชัดเจนแล้วสำหรับเราและก็สำหรับผมโดยส่วนตัวแล้วผมต้องการที่ทำให้แน่ใจนะว่าเด็กๆที่เหลืออยู่นั้นคิดเช่นนั้นด้วยผมคิดว่าเป็นเช่นนั้นแหละครับเราทุกคนต้องหาหรือว่าต้องการที่จะประสบความสำเร็จอย่างมากมายและความคิดนั้นก็เป็นมาตั้งแต่ช่วงปรีซั่นแล้วและนั่นเองนั้นก็ไม่ได้เปลี่ยนแปลงอะไรมากมายไป มันอาจจะเป็นพลังพิเศษให้คุณ หรือบางทีก็ไม่ได้มีความสุขกับมันมากขึ้นไปอีกหน่อยด้วยกันนะ และกระทั่งช่วงสุดท้ายของฤดูกาล ช่วงเวลาสุดท้ายของผู้จัดการทีมที่สโมสร ช่วงเวลาที่ดีที่สุดที่เขาเคยมี นั่นคือสิ่งที่เรามุ่งมั่น และนั่นคือเหตุผลว่าทำไมเป็นงานตามปกติ ผมคิดว่าแฟนๆจำนวนมากต่างก็ยินดีกับที่จะทำเช่นนั้นเหมือนกันนะ เพราะพวกเขากำลังพูดกันถึงการทำให้แน่ใจนะว่าช่วง สอง สาม เกมมาเนี่ย สุดท้ายเจ้านายจะประสบความสำเร็จให้กับทีมมากเท่าที่จะสามารถทำได้ นั่นคือสิ่งที่คุณจะต้องส่งผ่านไปสู่นักเตะคนอื่นเขา หรือมันจะเป็นความรู้สึกโดยรวมจากวันแรกเลยหรือไม่ฟานไดค์ก็ได้ตอบว่าผมคิดว่ามันจะเป็นความรู้สึกที่โดยรวมนะ และอย่างที่ผมพูดไปแล้ว ผมไม่ได้มีความรู้สึกเลยนะว่ามันจะเป็นเช่นนั้น ผมคิดว่ามันแค่ควรทำให้คุณได้พลังพิเศษ ความรู้สึกพิเศษที่ทำให้เรานั้นได้ใช้ประโยชน์จากมัน ผมคิดว่าความรู้สึกนั้นมันมีอยู่แล้วที่นี่ อย่างที่ผมได้พูดไปก่อนหน้านั้น ตั้งแต่ช่วงปรีซั่นที่คุณต้องการจะทำสิ่งต่างๆมากมายให้ถูกต้องจากช่วงปีที่แล้ว และเราต้องทำมันต่อไป ฐานะแฟนบอล ฐานะผู้สนับสนุน และของสโมสรฟุตบอล มันจะรู้สึกในทางนั้นด้วย เราต้องการจะอยู่ที่นั่น และคุณต้องการที่จะอยู่ที่นั่น เพื่อทีม อยู่ที่นั่น เพื่อผู้จัดการทีม มาทำอะไรให้ฤดูกาลที่เหลืออยู่พิเศษกันเถอะนะ แล้วเขาจะสามารถได้มีการอำลาที่เขาคู่ควรที่จะได้รับอย่างแท้จริง คำถามต่อมา คุณรู้สึกอย่างไรกับความรับผิดชอบที่เพิ่มขึ้น ฐานะกัปตันทีมในการทำให้แน่ใจนะว่าฤดูกาลนี้จะไม่ถูกรบกวน เขาได้บอกว่าใช่แน่นอนนะ ผมคิดว่าสำหรับผมเองนั้นโดยส่วนตัวแล้ว อย่างที่ผมพูดไป ความคิดเห็นของผมก็คือ การทำให้แน่ใจนะว่าเป้าหมายของเรานั้นมี และเราก็พยายามจะทำให้เสร็จนั้นสำเร็จนั้น จะได้ไม่ถูกรบกวนจากข่าวข่าวนั้น นั่นคือสิ่งที่ผู้จัดการทีมต้องการด้วย เราต้องการจะประสบความสำเร็จในสิ่งต่างๆมากมาย และก็ทำมันด้วยฟอร์มที่เรามี ด้วยวิธีทางที่เรากำลังเล่น ด้วยบรรดานักเตะที่กำลังทำได้ดี และก็รักษาความมั่นใจนั้นไว้ นั่นคือเหตุผลที่เราต้องทำมันต่อไป อย่างที่ผมพูดไป นั่นคือสิ่งที่ผู้จัดการทีมต้องการด้วย และเราเองนั้นต้องป้องกันเสียงรบกวนจากโลกภายนอก มุ่งมั่นกับวิสัยทัศน์ และหวังว่าจะประสบความสำเร็จในช่วงหลายเดือน เพื่อจะเป็นผู้จัดการทีมที่ยังคงอยู่ในสโมสรในครั้งนี้ คำถามต่อมา สัปดาห์สำคัญกำลังจะมาถึงเช่นกัน เกมกับทางนอริชซิตี้ เชลซี อาร์เซนอล มันมีเวลาไม่มากมายนักที่จะติดทบทวนจริงหรือไม่ ฟานไดค์ก็ตอบว่าไม่ไม่ไม่เลยนะ นั่นคือความสวยงามในโลกของฟุตบอลเช่นเดียวกัน เราพร้อมแล้วสำหรับเกม เอฟ เอ คัพ ในช่วงสัปดาห์นี้ และมันจะเป็นเกมที่ยากอีกเกมที่ บอกได้เลยว่าเรามีนักเตะที่กำลังกลับมา ดังนั้นนั่นจะเป็นผลบวกเป็นอย่างมาก และเราต้องการทุกคน และนั่นคือสิ่งที่เรากำลังแสดงออกมาตลอดฤดูกาล ใช่แล้ว ผมกำลังตั้งหน้าตั้งตารอคอย และจากนั้นอย่างที่คุณพูดไป เราก็กลับมาเล่นในพรีเมียร์ลีก และมันจะเป็นสองเกมที่ยากที่รอเราอยู่เช่นเดียวกัน ออกไปที่นั่นและก็สนุกกับมันกันเถอะนะ อยู่ที่นั่นด้วยกันฐานะทีม แน่นอนนะว่าอยู่ด้วยกันและก็ติดต่อกับบรรดาแฟนๆ และทุกคนที่สนับสนุนเราทั่วทั้งโลกใบนี้ นั่นคือวิถีทางที่เราทำมาเสมอ และก็สร้างความสำเร็จ มาเราดูกันดีกว่าว่าฤดูกาลนี้จะออกมาเป็นเช่นไร ซึ่งดีมากๆเลยนะ และเราต้องทำงานอย่างหนักต่อไปในครั้งนี้ และข่าวที่พูดในวันนี้ก็จบเพียงเท่านี้ เดี๋ยวมาเจอกันใหม่ในคลิปต่อไป ขอบคุณทุกคนที่มาฟังกันทุกๆครับ